เป็นอะไร เป็นแมว เป็นลิงไม่ใช่เหรอ เป็นแมวหรือเป็นลิง เป็นอะไร แมว เป็นอะไรนะ แมวอู้ฉลาดนะเนี่ย เป็นอะไรนะ แมว เป็นลิงไม่ใช่เหรอ แมว สรุปเป็นลิงหรือเป็นแมว เป็นลิงหรือเป็นแมว เป็นอะไร เป็นอะไรไม่บอกเลย เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย เป็นแมวหรือเป็นลิง เป็นอะไรนะ แมว ฉลาดเนี่ย พูดได้รู้เรื่องเลย เป็นไร แมว อืม เห็นไหม ฉลาด ฉลาดแมวบ้านนี้ เป็นไรนะ อีกทีดิบอก บอกเขาดิเป็นไรทีบอกเขาก่อน เป็นไร ไม่บอกแล้วงอน เหนื่อยใช่ไหม เป็นไร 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 ไม่เล่นละง่วง เป็นแมว เป็นไร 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 เหนื่อยมองหน้าแล้ว พอละพอละ